Ford Everest ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นฟิล์ม สามเอ็ม Ultra Clear Ceramic ที่ใช้เทคโนโลยีนาโนเซรามิกตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าวิธีการเลือกความเข้มเราเลือกยังไงนะครับ ลูกค้าเน้นว่า สาม บานหน้าอยากให้ใสเคลียร์นะครับ ก็เลยเลือกบานหน้าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่หน้าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สาม บานหลังหรือทั้งหมดที่เหลือจาก แถวสองนะครับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยทำไมต้องเลือกแบบนี้นะครับสามบานหน้านะครับเน้นวิสัยทัศน์สามบานหลังหรือแถวหลังนั่นเอง เน้นความเป็นส่วนตัวเวลาเราจะเก็บของนะครับหรือให้นมเด็กเปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะสะดวกมากๆเพราะรถคันนี้นะครับจะเป็นรถสไตล์ครอบครัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันว่าเราเป็นยังไงเนื้อที่ใสเคลียร์กว่าฟิล์มอื่นๆนะครับมันจะออกมาแบบไหน นี่ บานหน้านะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนนะครับมักถามมากๆเลยนะครับว่าทำไมฟิล์มแต่ละตัวเนี่ย เขาบอกทำไมมันแพงถูก เทคโนโลยีในการผลิตนะครับทำให้เนื้อฟิล์มมีความใสเคลียร์ที่มากยิ่งขึ้น ทำให้แม้แต่ความเข้มเดียวกันนะครับก็ให้ความสว่างที่แตกต่างกันนะหรือมองออกได้สบายตาที่แตกต่างกันจะสังเกตได้ว่าตัวนี้ รถคันนั้นสีส้มนะครับก็ให้สีที่เป็นธรรมชาติหรือรถคันนั้นสีแดงก็ให้สีที่เป็นธรรมชาติปกติฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะทำให้เรามองสีข้างนอกมีความเพี้ยนหรือครึ้มนั่นเองเหมือนเวลาเราฝนตกตลอดเวลาแต่ถ้าฟิล์มยิ่งดีขึ้นนะครับ ตัวของเรานะครับก็จะรู้สึกเหมือนไม่ติดฟิล์มหรือใสเคลียร์แบบนี้ที่เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการเราเลือกฟิล์มยังไงดีเลือกยี่ห้ออะไรดีนะครับ เลือกง่ายๆครับวิธีง่ายมากๆเลยครับคือเราดูว่าเขาออกงานมอเตอร์โชว์ไหม เขาอายุนานถึงเจ็ดปีไหมแล้วก็เขามีบริษัทจดชัดเจนไหมนะครับในกรณีที่เราจะเคลมหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าบริษัทมีอายุนานกว่าเจ็ดปีมั่นใจได้แน่นอนว่าเราได้รับการดูแลนะครับแล้วก็ยิ่งแบรนด์ที่เป็น international brand อย่างเช่น สาม เอ็ม V คูณ Solarguard แล้วก็ รามิน่านะครับพวกนี้นะครับเป็นแบรนด์ที่มีอยู่ทั่วโลกทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยมันให้คุณภาพที่ดียอดเยี่ยมนะครับเป็นสากลนั่นเอง รับประกันนานเจ็ดปีทุกตัวเลยนะพวกนี้นะครับ วิธีที่เราจะดูกันความร้อนนะครับเราดูที่ ที เอส อี อาร์ ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้เกรดประมาณ สามจุดห้า เต็ม สี่ ถือว่าเยอะมากๆครับแล้วก็ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยถ้าใครอยากได้ฟิล์มงบประมาณ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น หรือหมื่นต้นๆแล้วแต่ขนาดของรถนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆในกรณีที่เราอยากได้ฟิล์มสักตัวที่กันความร้อนนะ ผมเพิ่มให้ดูอีกนิดหนึ่งตัวนี้เป็นซันรูฟ นี่ จะสังเกตได้ว่าเวลาเราใช้ซันรูฟแล้วเนี่ย เปิดแล้วมันสว่างใสเลยนะ เห็นใสๆแบบเนี้ย ฟิล์มที่ดีจะไม่ร้อนเลย หลายๆ คนมักบอกว่าบางคนนะครับ ผมเจอลูกค้าจำนวนมากเลยนะ ที่เลือกติดฟิล์มอะไรก็ได้ แล้วสุดท้าย สาม ปีต้องเปลี่ยนเพราะฟิล์มซีดนะครับ ข้างบนสีหนึ่งข้างล่างสีหนึ่งหรือมีการย่นมีการพองนั่นเอง เราเลือกทีเดียวนะครับ ใช้ยาวๆไปเลย เจ็ดถึงสิบ ปี ยาวๆไปเลยครับ เราเลือกฟิล์มดีไม่ต้องเปลี่ยนสองรอบทำให้ได้ performance หรือคุณภาพการกันความร้อน ความใสเคลียร์ที่แตกต่างอีกด้วย คุ้มลงทุนทีเดียวเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริง ๆ ครับ